ครับกราบสวัสดีแม่อ้อบางปูนกระปุกเนี่ยบัตร อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิง <laughs> ฝนตกหน้างานโอ้โหรถนี่บันเทิงเลยนะ เปื้อนหมดเลย โอ้ ถ้าคืนนี้มาพรุ่งนี้นี่เละเละตุเป๊ะเลยนะ พี่น้องคือเละเละเละเลยนะ ท่อม ดาวนี่ โยทำไมว่าท่อมดาวนี่ <laughs> น้องน้อง น้องล้างรถที่ปั๊มนี้ได้ไงเขาไม่ด่าบ่ ฮะ น้อง เอารถมาล้างได้ไง เขาไม่ว่าเลย นะ โอ้ น้องนี่ยังมีไหน <laughs> มาล้างซุปเปอร์เกรดอยู่นี่เลยอ่ะ น้อง เอารถมาล้างได้ไง ฮะ เขาไม่ว่าบ่ ฮะ
นะ
เขาไม่ว่าบ่
ไหนนะ ว่าเรา จะดับเครื่องด้วยกันไม่รู้เรื่อง
เนาะ ล้างตรงนี้เขาไม่ด่าบ่
ฮะ
เขาไม่ด่าบ่
ไหน
ล้างตรงนี้
ไม่
ทำไม
ไม่รู้ ถามเขาแล้ว ล้างได้เขาว่า
อี ไปเสียค่าน้ำเลยนะ อี
แต่อยู่ นู่นมันมีไอ้หัวหน้าสายงานมันว่าผู้หญิงอ้วน มันว่า
เขา
เลยต้องวิ่งมาล้างอยู่นี่ แต่แกบอกว่าให้ไป
ก็
สารคาม
ไม่ไปล้างอยู่บ้าน
ผมนอนอยู่นี่เลย
ฮะ
ผมนอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่เลย
ใช่
อ๋อในรถกระบะอยู่รถดำอยู่
ร้านนู้นจอดอยู่
เยอะ <laughs> โอ้งานการไม่วิ่งฝนตกนิดเดียวพากันหยุด
แน่
โอ้
แล้วที่เขา
ว่
ใช่แม้แต่เขาให้ล้างล้ออยู่นะ ก็ออกจากบริเวณนั้นเลย เขาไม่ให้ไปไหนเลยเนาะ
เขาให้ล้างแต่ล้อเองเล่นไปล้างทั้งรถเลยหนองเขาก็ว่า <laughs> ไปพรุ่งนี้ตอนเช้าเหรอ
ใช่ครับ
เมื่อไร ตัวแกไม่ได้เก็บไว้เงินไว้กินข้าวเหรอ
เต้
โน
ไม่ได้ให้อะไรสักบาทหนึ่ง ตังค์หมดแล้วบ่หมดแล้วเหลือ100ไม่ใช่บ่
น่ะ
โอ้หมดแล้วบ่
ยี่ สองเวลาเนาะ สองเวลาเอ้าคนละ50เอ้ย
เออไม่นะ100แล้ว
ไอจะให้200กิน เป็นอาทิตย์บ่ <laughs>
ว่าจะโทรบอกจานนี้ว่าผมอยู่นี่เด้อ
โทรบอกทำไมไม่ได้สำคัญอะไรหรอก
โอ้ไม่ได้สำคัญ
โทรหาเฉยๆคิดว่า หายไปไหน
จะได้บอกตัวแกถูกใช่ไหม
แกไปซื้อข้าวมั้งเนาะ
ไม่รู้ขับรถ
กะแล้วนะ
ไม่มากับตาต้า แต่บ่ายสามนู่นบ่ายสามเกือบ4 โมง
อ๋อ แต่แกก็มา ถ้ามานะ
ใช่
ถ้าไม่มาก็อดเลยเนาะ
โอ๊ต
เมียนตังเลยสีบาย
หนึ่ง
<laughs> ตังไม่มีสักบาทด้วย
เกือบออกจากโบไม่ได้โอ้เกือบออกจากพีเไม่ได้นู่น
บอ
ดีนะผมไปช้าถ้าผมไปเร็วกว่านี้นะ ตอนช่วงฝนตกถ้าผมลงจากบ่อนะอู้ ชิบหายเลยแหละไม่ได้ขึ้นมา ล้างรถตรงนี้หรอก
เอาเองก็อย่าเพิ่งเทว่ะเนาะขึ้นรถหนักมาคืนเลยเนาะ เออ รถเบาเคยขึ้นได้บอกเอารถหนักขึ้นเลยแล้ว
นี่นะผมมานี่ฝนตก
เทแม่งขอบบอตรงนั้นแหละ
นี่เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่เลยผม
อืม
โอ้ถ้ารอดบ่ รอด รอดหรือว่าจะเกม ผมเทอยู่ไอ้นี่เลยเหรอข้างบนเลยเหรอ
อืม
ไมโครบอกว่าเออลงไปเลยลงไปเลยอีลงไปเลย เดี๋ยวผมก็ได้ร่วงนอนอยู่ในบ่อนั่นแหละพอผมลงไปอ่ะ
อืม
คนขับไมโครเขาก็ยิ้มให้
พอจะเราพอเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าฝนตกอะลงบ่อนี่อันตราย
ใช่
หัวปักอยู่นู่นนะ เอาแล้วช่างนิวเขาไม่ได้มาป่ะ
มาทำอะไร
ซ่อมใหม่นั่น
ซ่อมทางไหน
ฮะ
ซ่อมทางไหน มาก็โดนผมขโมยทุเรียนอีกแล้ว <laughs>
เขาจะมีทุเรียนให้เองกินตลอดอ่ะน้อง อืม
บ้าเปล่าใช่ป่ะ
อืม
อืม
ให้ค่าน้ำเขาด้วยเด้อ
ไม่ให้
ฮะ
ไม่มีผมไม่มี
เนาะ
ผมเป็นลูกจ้างเขา
เองโดนด่าเลย
ไม่โดน
อี
เจ้าของปั๊มเขาบอกเองก็
ใครเจ้าของปั๊ม
คนขายของอยู่ในนั้นแหละ
นี่ <laughs> เขาพูดไปงั้นเลย
ขอเขาแล้วขออนุญาตนะครับขอล้างรถนะครับ เออเอาเลยไอ้หนุ่ม เขาถามมารถใคร รถจะร่มเหรอไม่ใช่รถ จะทิ้ง มาอาจารย์ล้างให้
เออมาล้างแล้วเอาว่ามาล้างที่เขาเดี๋ยวว่า ฮะ
เดี๋ยวผมล้างให้เห็นไหม นี่ให้เขากุญแจมาให้ผม งานการไม่ทำ ล้างแต่รถ
พอล้างรถนี่เขา แข็งแรงขึ้นมาเลยนะครับ
ยังไม่ได้ไปคนนี่อาจารย์ทำอะไรเหรอล้มเสารอบอก
โอ้โดนละเฮ้ย ทะลุเฮ้ย
นะ
ทะลุแล้ว
อะไรไม่รู้
ทะลุไปฝั่งนู้นแล้ว
นี่
อืม
ยอดเอา
ว่านอนอยู่นี่นอนไม่หลับเลย เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเหมือนเดิมครับ ก็เลิกงานแล้วก็มานั่ง พักผ่อน รถแมคโครก็ไม่ต้องนอนเฝ้านะครับ เพราะ มันอยู่ข้างใน สายงานแล้วเขาดูแลครับ ครับสำหรับทีนี้บ๊ายบายครับ